ก่อนรับชมคลิปนี้ อย่าลืม กดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
กลัวไหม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 
งานศพนายพงเทพขีดตั้งเรื่องเล่าสยองขวัญ อันที่จริงดิฉันไม่เคยรู้สึกไม่ดีกับการไปงานศพมาก่อนตรงกันข้าม กลับถือว่าเป็นงานสำคัญที่จำเป็นยิ่งกว่างานวันเกิด หรืองานแต่งงานเสียด้วยซ้ำ เพราะถือว่าเป็นการไปอโหสิกรรม และร่ำลากับผู้วายชนซึ่งเป็นญาติสนิทมิตรสหายเป็นครั้งสุดท้าย แต่แล้วก็เกิดเหตุการณ์หนึ่ง เรียกว่าชวนให้ขนลุกขนพองเลยค่ะ ที่ทำให้ดิฉันไม่กล้าย่างกรายเข้าไปในงานศพใดๆอีกเลยนับเวลาได้ราว10 ปีเศษมาแล้ว งานศพของเพื่อนรุ่นน้องบริษัทเดียวกันพ่อแม่จัดพิธีบำเพ็ญกุศลสวดอภิธรรมขึ้นที่วัดแห่งหนึ่งในกรุงเทพนี่เอง วัดตั้งอยู่ย่านใจกลางเมือง ตอนนั้นรถราก็ยังไม่ติดขัดนักหรอกค่ะ ถ้าเลยชั่วโมงเร่งด่วนไปแล้ว และวัดทั่วๆไปก็ไม่รีบร้อนสวดศพกันตั้งแต่หัววันเหมือนอย่างในปัจจุบัน พงเทพอายุ 35 ปี จัดว่าเป็นคนหน้าตาดี อีกทั้งยังเป็นคนที่มนุษยสัมพันธ์ดีมาก มีอารมณ์ขันและช่างพูด ช่างคุย ทำให้เพื่อนฝูงได้หัวเราะกันเป็นประจำ ใครมีปัญหาชีวิตจนหน้านิ้วคิ้วขมวด พอได้ฟังพงเทพพูดคุยก็หายเครียดได้ ทั้งๆที่ไม่มีวี่แววว่าจะเป็นคนที่มีรสนิยมเพศเดียวกันแต่พงเทพก็ยังไม่มีแฟนสักที ถ้ามีใครถามก็ยิ้มฟันขาวพูดติดปากอยู่สองคำคือ เนื้อคู่ผมยังไม่เกิดกับพี่ช่วยหาแฟนให้ผมสักคนสิครับต่อมาไม่นานพวกเราก็ต้องยอมรับว่าเป็นโชคดีทั้งของพงเทพกับผู้หญิงที่จะมาเป็นคนรักเป็นภรรยาในอนาคต เพราะพงเทพเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุทางรถยนต์ เมื่อครั้งที่เพื่อนชวนไปดูที่ดินเพื่อซื้อขายเก็งกำไรที่ชลบุรี ในยุคที่ฟองสบู่กำลังเฟื่องฟู คือถ้าพงเทพแต่งงานแล้ว คิดว่าวิญญาณเขาคงนอนตายตาไม่หลับแน่เพราะเป็นห่วงบุตรภรรยาและฝ่ายหญิงที่อาจจะเพิ่งตั้งครรภ์ต้องประสบกับความวิปโยคโศกเศร้าเพียงใด แต่เมื่อไม่มีเรื่องเศร้าซ้ำสอง งานศพของพงเทพก็ทำให้เกิดเรื่องสยองและน่าขนหัวลุกโดยไม่มีใครนึกฝันดิฉันกับเพื่อนๆไปฟังสวดอภิธรรมทุกคืนพ่อแม่ของผู้ตายใจแข็งเหลือเกินทั้งๆที่มีลูกชายคนเดียวนั่งพนมมือฟังพระด้วยท่าทีสงบนิ่ง พวกเราเข้าไปยกมือไหว้ก็ฝืนยิ้มรับไหว้ขอบอกขอใจที่อุตส่าห์มากันทุกคืนอรักษากับเพนพรซึ่งเป็นเพื่อนของดิฉันพวกเขาถึงกับหันมาซับน้ำตากับดิฉันพึมพำเสียงเครือว่าถ้าเป็นเราคงจะขาดใจตายตามลูกไปแล้วคืนแรกพี่แมมหัวหน้าเราที่ออกมาจากบริษัทและตรงดิ่งมางานศพพร้อมๆกันก็เจอดีเข้าอย่างจังพวกเราจุดธูปไหว้ศพแล้วออกมานั่งที่เต็นท์หน้าศาลาพี่แมมนั่งคู่กับพ่อแม่พงเทพแต่พอสวดเสร็จจบแรกพี่เขาก็ขอตัวมานั่งสมทบกับพวกเรามีการเสิร์ฟเกี๊ยวน้ำถ้วยเล็กๆดิฉันกับเพื่อนๆกำลังถือถ้วยตักเกี๊ยวใส่ปากส่วนพี่แมมขอแต่น้ำเย็นเอียงหน้าเข้ามาบอกว่าพี่นั่งในศาลาไม่ไหวรูปพงเทพหน้าโลงยิ้มให้พี่ตั้งหลายครั้งดิฉันหวีดสำลักเพนพรกับอรักษาร้องวีดวายเบาๆแถมปล่อยถ้วยปล่อยช้อนร่วงลงพื้นดังเพลงจนคนอื่นๆหันมามองต่างคนต่างเหลียวซ้ายแลขวาเลิกลักบรรยากาศงานศพที่ปกติก็ไม่ค่อยจะสู้ดีอยู่แล้วตอนนี้กลับกลายเป็นแสนจะเยือกเย็นชวนให้วังเวงใจอย่างบอกไม่ถูกคืนต่อมามีคุณป้าอายุราว60เศษรูปร่างอวบอ้วนผิวขาวแต่งตัวเนียบเครื่องประดับแวววาวมากคุณหญิงของแท้มีลูกลูกหลานหลานคอยตามประคับประคองพ่อแม่พงเทพออกมายกมือไหว้นอบน้อมเชื้อเชิญให้เข้าไปไหว้พระแต่คุณป้าชะงักเหมือนนึกอะไรขึ้นมาได้ลูกชายเมื่อตะกี้หายไปไหนแล้วล่ะพ่อแม่พงเทพมองหน้ากันก่อนจะเรียนคุณป้าว่ามีลูกชายคนเดียวแต่ท่านยืนยันว่าลงจากรถมาถึงหน้าศาลาก็มีหนุ่มหน้าตาดีออกไปยกมือไหว้ต้อนรับพี่ไม่ได้ตาฝาดหน้าตาเหมือนพ่อของพงเทพเป็นพิมพ์เดียวกันเลยหรือว่าเสียงคุณป้าขาดหายไปเหมือนเพิ่งจะนึกอะไรขึ้นมาได้ที่ว่าจะเข้าไปไหว้พระเป็นอันว่าล้มเลิกแต่มานั่งแปะที่เก้าอี้ในเต็นท์แทนหน้าตาขาวซีดลูกลูกหลานหลานรีบคว้ายาหอมยาดมมาให้จ้าละวันเหมือนท่านจะเป็นลมค่ะคืนสุดท้ายคุณลุงคนหนึ่งลุกจากศาลาอย่างรีบร้อนเมื่อพระสวดจบรอบที่สองพอมีคนถามว่าแกจะลุกไปเข้าห้องน้ำใช่ไหมแต่คุณลุงถึงกับกลืนน้ำลายเฮือกก่อนจะบอกว่าเปล่าฉันจะกลับบ้านนะไม่รอให้พระสวดจบแล้วคุณลุงแกบอกว่าพงเทพในรูปถ่ายหน้าลงน้ำตาไหลพรากก่อนจะแสยะยิ้มให้จนแกทนอยู่ต่อไปไม่ไหวแล้วไม่เชื่อก็ต้องเชื่อค่ะตอนที่พวกเราออกจากงานศพมาขึ้นรถไล่ๆกับแขกคนอื่นๆดิฉันกำลังสตาร์ทรถเพนพรกับอรักษาที่มาเบียดกันอยู่ข้างหน้าพูดเสียงสั่นเครือเหมือนจะร้องไห้ก่อนจะทำตาเลิกและใช้ปากชี้แทนมือไปทางหน้าเมรุที่มืดสลัวก่อนจะบอกว่าพอจุดที่ดาค่ะพงเทพมาส่งเราค่ะแม้ว่าเป็นภาพเลือนเดือนก่อนจะจางหายไป แต่ก็ยังจำได้ว่านั่นคือพงเทพแน่นอนต้องยอมรับเลยค่ะว่าพงเทพเฮี้ยนมากจริงๆในตอนนั้นถึงแม้จะเผาไปแล้วแต่เขาก็ยังไปปรากฏให้คนที่เคยรู้จักได้พบเห็นอยู่ตลอดส่วนตัวดิฉันก็เคยเจออยู่ครั้งหนึ่งกลางดึกคืนนั้นดิฉันได้ยินเสียงคนเรียกดังแว่วมาจากหน้าประตูรั้วพอลุกขึ้นไปส่องดูทางหน้าต่างชั้นสองเท่านั้นแหละค่ะพงเทพยืนกวักมือเรียกดิฉันอยู่หน้าบ้านเห็นชัดเต็มสองตาจริงๆภาพในคืนนั้นดิฉันไม่อยากจะจำมันเลยแต่พอพูดถึงเรื่องนี้ทีไรภาพมันก็จะผุดขึ้นมาให้เห็นอย่างชัดเจนอยู่ตลอดพงเทพไม่ใช่คนที่เลวร้ายอะไรดิฉันว่าบางทีเขาอาจจะยังไม่รู้ตัวก็ได้ว่าเขาตายไปแล้วเรื่องที่เล่ามาทั้งหมดนี้เองพานทำให้ดิฉันขยาดที่จะไปงานศพนับตั้งแต่วันนั้นมาไม่ใช่ว่ารังเกียจหรืออะไรนะคะแต่ไม่ไหวจริงๆ